ชอบไหมชอบอยากเจอน้องๆบ่อยๆไหมดังนั้นถ้ามีงานอีกเรื่อยๆมาเจอน้องๆบ่อยๆนะครับวันนี้น้องๆพี่ป๊อปปี้ครับ,รบผมอยากบอกอะไรพ<ข>อ,อ,ออย่างหนึ่งได้ไหมได้เลยรู้สึกว่าทุกคนเห็นร้องคนนี้แล้วแต่ว่าอแกบครั คนใหม่ครับคนนี้เห็นไหมจริงหรือเปล่าจริงจัจริงจกจริงจกจอกจริงจอกจริงจอกน้องจริงจอกครับมีมีชื่อหรือเปล่ายังไม่มีชื่อครับอยากให้พี่ๆไปตั้งตั้งชื่อให้น้องหน่อยตั้งตั้งชื่อลูกให้หน่อยได้ไหมครับ น้องน่ารักไหมน้องน่ารักก็ต้องถามน้องชายพี่สีขาวไม่เกยเขาถามพี่ชายแล้วคุณพี่ชายค ท mm hmm. hey, yeah. ี่นี่ไงพี่ก็นี่เลยครับนี่น้องรามอ่ะจะไปบีบ้องเท้าโอ้ก้องทำอย่างนี้ตลอดเลยเนี่ยกับพี่อย่างนี้ทำอาตลอดเอาล่ะเอาล่ะวันนี้นะครับอย่าบอกอะไรที่ท้ายนี้เชิญเลยครับสุดท้ายแล้วครับอยากจะบอกว่าขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยครับที่มาหาผมวันนี้ผมขอ